สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol เช่นเคยนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่วงของคดีที่อยากเล่าครับ ในช่วงนี้พี่แฮมค่อนข้างกังวลกับความต่อเนื่องในการลงรายการของตัวเองมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นในช่องของตัวเองเนาะช่อง Ham Thachaphol ช่องนี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เหลือรายการเดียวแล้วครับ นั่นก็คือคดีที่อยากเล่า ลึกลับลี้ลับกับตำนานเนี่ยไม่ได้มีเวลาทำเลย รวมถึงอีกหนึ่งช่องทางที่เพื่อนๆรู้จักพี่แฮมกันเยอะๆก็คือ File Not Found Podcast คือในวันที่พี่แฮมอัดเนี่ย File Not Found เหลือสต็อกอีกแค่ 2 ตอนเท่านั้นครับ ส่วนช่องตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้ดีไปกว่าเลย เหลืออีก 2 ตอนเหมือนกัน <laughs> ดังนั้นค่อนข้างกังวลครับว่าจะมีสต็อกเหลือหรือเปล่า เหตุผลเนี่ยก็เพราะว่าช่วงนี้งานพี่แฮมหนักมากๆครับ พี่แฮมเพิ่งไปรับโปรเจกต์มาเนาะ เป็นโปรเจกต์ใหญ่มากๆ หลายๆคนก็จะรู้แหละว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่แฮมก็ทำงานประจำครับ ดังนั้นงานประจำก็ต้องไม่ให้เสียเนาะ ส่วนงานเสริมครับ หรือว่างานอดิเรกที่พี่แฮมทำอยู่อย่างการทำพอดแคสต์เนี่ย พี่แฮมก็ตั้งใจมากๆเลยว่าเราต้องไม่ทำอะไรแบบชุ่ยๆอ่ะ เหมือนแบบสักแต่มาพูดแล้วก็ให้มีตอนออกไปก่อนอย่างเงี้ย พี่แฮมรู้สึกว่าพี่แฮมไม่อยากทำครับ ถ้าจะทำก็ต้องเป็นแบบเรื่องราวที่มีคุณภาพเนาะ เสียงก็ต้องมีคุณภาพด้วย ดังนั้นถ้าเกิดเหตุอะไรที่พี่แฮมแบบไม่สามารถที่จะลงได้เนาะ เกิดงานหนักจริงๆ ไม่มีเวลาจริงๆเนี่ย ยังไงพี่แฮมต้องขออภัยเพื่อนๆล่วงหน้าไว้ก่อน แต่ว่าเพื่อนๆห้ามลืมเนาะ ต่อให้พี่แฮมไม่ลงตอนใหม่ๆเนี่ย ก็กลับมาฟังตอนเก่าๆได้นะครับ ฟังซ้ำไปซ้ำมาเปิดนอนได้เหมือนกัน เพราะว่าทุกๆวิวเนี่ยมีความหมายกับพี่แฮมมากจริงๆ ให้พี่แฮมรู้ว่าทุกคนยังอยากจะฟังเสียงของพี่แฮมอยู่ ส่วนเรื่องราวในวันนี้ครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่พี่แฮมใช้คำว่าทีเด็ดเลยแหละ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยฟังจนถึงตอนจบนะครับ เพราะว่าเรื่องราวมันเหมือนจะเป็นเส้นเรื่องแบบง่ายๆเนาะ แต่ว่าตอนจบเนี่ยอยากให้ฟังจริงๆ ดังนั้นฟังให้จบนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเล่าก็ต้องพูดเหมือนเดิมทุกครั้งว่าผมไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภท ทุกเรื่องที่นำมาเล่าอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเอง เรามาถอดบทเรียนจากอดีตที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเรา แล้วก็คนที่เรารักครับน้องๆอายุต่ำกว่า 18 ปี ตอนนี้พี่แฮมคิดว่าอยากให้ฟังเนาะ น่าจะพอฟังได้แหละ แต่ว่ามันก็มีเนื้อหาที่รุนแรงพอสมควร ดังนั้นมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วย หรือว่าไปชวนคุณพ่อคุณแม่มานั่งฟังด้วย เพราะว่าเรื่องราวนี้ก็เกี่ยวกับความรักครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของวัยรุ่น ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่คุณลูกเนี่ยนั่งฟังด้วยกัน รับรองว่าจะได้ประโยชน์มากที่สุดเลยแหละครับ เอาแล้วถ้าเกิดพร้อมกันแล้วมาฟังเรื่องราวในวันนี้กันเลยดีกว่าเรื่องราวนี้ครับเราต้องไปกันที่เมืองเคลียร์วอเตอร์รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาโดยเหตุการณ์นี้ต้องไปกันในวันที่ 24 มกราคมปี 2012 ครับในค่ำคืนนั้นเนี่ยมันก็ควรจะเป็นคืนปกติธรรมดาคืนหนึ่งเนาะแต่ปรากฏว่าในถนนสายหนึ่งในเมืองนั้นเนี่ยกลับมี ร่างของผู้หญิงคนหนึ่งครับที่กำลังนอนจมกองเลือดอยู่อย่างน่ากลัว หลังได้รับการช่วยเหลือเนี่ยก็ทราบว่าผู้หญิงคนนี้เป็นนักศึกษาเองครับนักศึกษามหาวิทยาลัยอายุเพียงแค่ 20 ปีเธอมีชื่อว่าเมลิซาโดมครับต้องบอกว่าเมลิซาเนี่ยเธอมีร่องรอยบาดแผลที่เกิดจากอาการบาดเจ็บเนี่ยจากการถูกแทงนะครับด้วยของมีคมมากกว่า 32 ครั้งครับซึ่งต้องบอกว่าเธอเนี่ยรอดชีวิตมาได้อย่างน่าเหลือเชื่อและมันเป็นอะไรที่ขนาดคุณหมอยังมองว่ามันคือปาฏิหาริย์มากๆและในเมื่อเธอเนี่ยรอดชีวิตมาได้เธอก็สามารถที่จะให้การได้ใช่ไหมครับว่าคนร้ายเนี่ยที่ลงมือกระทำการอันโหดเหี้ยมเนี่ยคนนั้นคือใคร และคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นแต่ว่าเป็นแฟนเก่าของเธอครับอดีตคนรักของเธอนั่นแหละที่เป็นชายหนุ่มที่ชื่อว่าโรเบิร์ตเบอร์ตัน เมริซากับเบอร์ตันเนี่ยเขาได้ตัดสินใจคบหาดูใจกันมาตั้งแต่ตอนที่ทั้งคู่เนี่ยยังเรียนอยู่ในระดับมัธยมปลายเองนะครับตอนนั้นเนี่ยโรเบิร์ตเนี่ยพี่แฮมบรรยายเนาะลักษณะรูปร่างของเขาคือเขาเป็นผู้ชายที่ตัวสูงใหญ่มากๆครับแล้วก็มีนิสัยแบบขี้เล่นเป็นมิตรก็ดูเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนเป็นอย่างมากเมริซ่าเนี่ยเธอมองโรเบิร์ตว่าเฮ้ยเขาดูตัวใหญ่เนาะเหมือนกับยักษ์ใหญ่แต่ก็เป็นยักษ์ใหญ่ที่แสนจะใจดีมากๆโรเบิร์ตเนี่ยดูเป็นคนที่ทั้งน่ารักแล้วก็สามารถที่จะปกป้องเธอได้ อย่างไรก็ตามในช่วงที่ทั้งคู่กำลังจะจบการศึกษาในระดับมัธยมปลายอะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัยใช่ไหมช่วงนั้นเนี่ยอยู่ๆโรเบิร์ตก็เริ่มที่จะมีนิสัยที่เปลี่ยนไปครับคือแทนที่คนจะเป็นแฟนกันตอนจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยก็เป็นไงต้องคอยให้คำปรึกษากันคอยสนับสนุนกันช่วยกันติวหนังสือใช่ไหมแทนที่จะทำแบบนั้นครับในฐานะคนรักโรเบิร์ตกลับทำตัวตรงกันข้ามเขาทำตัวเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยเป็นคู่แข่งของมาริซ่ามากกว่าเขามักที่จะอิจฉาครับพอเวลามาริซ่าทำอะไรได้ดีกว่าตัวเองสอบได้คะแนนมากกว่าตัวเองเขาก็จะพยายามแบบเหมือนพูดจาถากถางเธอหรือถ้าเธอมีโอกาสจะได้อะไรที่ดีๆเนี่ยเขาก็พยายามที่จะขัดขวางไม่ให้เธอประสบความสำเร็จ แถมนิสัยน่ารักอบอุ่นตอนแรกเนี่ยที่เมริซ่าเขาบอกโอ้โหโรเบิร์ตเหมือนยักษ์ใหญ่ใจดีใช่ไหมกลับกลายเป็นว่าไอ้ช่วงที่กำลังจะจบม.ปลายเนี่ยเขากลายเป็นยักษ์ใหญ่สุดก้าวร้าวครับที่เกรี้ยวกราดแทบจะตลอดเวลา พอเป็นแบบนี้เนี่ยมาริซ่าเองก็เป็นไงรับไม่ได้ใช่ไหมครับแล้วก็ไม่อยากอยู่ใน toxic relationship หรือว่าความสัมพันธ์แย่ๆแบบนี้อีกต่อไป เธอก็เลยพยายามที่จะบอกเลิกโรเบิร์ตครับ แต่กลับกลายเป็นว่าตัวโรเบิร์ตเองนี่แหละ ที่ไม่ยอม เขามักจะบอกเมลิซ่าว่าเฮ้ยอย่าทิ้งเขาไปเลยนะ อย่าทอดทิ้งเขาไปเลย ตอนนี้เนี่ยเรากำลังมีปัญหาไม่ใช่หรอ พอมีปัญหาก็ต้องแก้สิ ก็ควรจะสู้ไปด้วยกันไม่ใช่หรอ ก็พยายามพูดต่อรองครับ พูดแบบนั้นไปเพื่อให้เมลิซ่าเนี่ยอยู่ต่อ ลามไปจนถึงขั้นมีการขู่ว่าเนี่ยถ้าเมลิซ่าทิ้งเขาไปเนี่ยเขาจะฆ่าตัวตายซะเลย ดังนั้นครับเมลิซ่าก็เลยแบบเหมือนทนทนคบไปก่อน ทั้งที่เธอก็ไม่ได้มั่นใจในความรักครั้งนี้อีกแล้ว และสถานการณ์มันก็เลวร้ายลงไปอีกครับ เพราะวันหนึ่งของเดือนตุลาคมปี 2011 เนี่ย วันนั้นเนี่ยโรเบิร์ตเขาไปแบบเหมือนไปดื่มไป hang out แล้วก็เมาแบบหนักมากๆ เรียกว่าเมาแอกลับมาเลย แล้วก็ด้วยฤทธิ์ของสุราครับเพื่อนๆ สุดท้ายเขากลับเอาความมึนเมาเหล่านั้นเนี่ยไปลงกับเมลิซ่า เขาใช้กำลังทำร้ายเมลิซ่า ทั้งเตะ ทั้งต่อย ทั้งทุบตีเธอไปหลายต่อหลายครั้ง ทางเมลิซ่านี่ก็พยายามที่จะหนีเอาตัวรอดใช่ไหมครับ และสุดท้ายเธอก็ทำมันได้สำเร็จ เธอหนีออกมาได้ครับ คราวนี้พอเธอหนีออกมาได้ เธอก็รีบวิ่งไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที จากเหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้โรเบิร์ตเนี่ยถูกจับกุมนะครับ แล้วก็ต้องถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำยาวนานถึง 10 ชั่วโมงครับ อยู่แค่ 10 ชั่วโมงเท่านั้นเอง แต่นี่คือฟางเส้นสุดท้ายแล้วเนาะสำหรับเมลิซ่า เธอไม่มีทางให้อภัยนายโรเบิร์ตคนนี้อีกต่อไป เพราะว่าทะเลาะกันก็ว่าแย่แล้ว แต่นี่ถึงกับลงไม้ลงมือ เธอทนไม่ไหวครับ เธอรับไม่ได้ และต้องการยุติความสัมพันธ์ที่แสน toxic อันนี้สักที เมลิซ่าก็เลยหลบหนีไปเลยครับ หลบหนีนายโรเบิร์ตทุกช่องทาง ไม่ติดต่อ ไม่รับสาย ปิดบล็อกทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ จนเวลาเนี่ยมันก็ล่วงเลยไป 2 เดือนครับ ที่ทั้งคู่เนี่ยไม่ได้ติดต่อกัน เมลิซ่าก็ได้ยินมาว่าโรเบิร์ตเนี่ยก็ไปมีแฟนใหม่แล้วนะ นายโรเบิร์ตคนนี้ไปมีแฟนใหม่เรียบร้อยแล้ว เธอก็เลยคิดว่าเป็นไง โรเบิร์ตน่าจะ move on ไปได้แล้ว และทุกสิ่งทุกอย่างระหว่างเขากับเธอเนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีอะไรที่จะค้างคาอีกต่อไป เมลิซ่าเธอก็เลยกลับไปใช้ชีวิตตัวเองอีกครั้งอย่างมีความสุขครับ แม้ว่าจะต้องทำอะไรคนเดียว แต่มันก็ดีกว่าการที่จะต้องมาพยุงกับอีกคนหนึ่งเนาะ ทั้งที่รู้ทั้งรู้ว่ามันเนี่ยไปด้วยกันไม่ได้ ทุกอย่างมันก็ดำเนินแบบนั้นไปด้วยดีครับ จนกระทั่งในเวลาตอนประมาณตีสองของวันที่ 24 มกราคม ปี 2012 จู่ๆเนี่ยโรเบิร์ตก็โทรศัพท์ไปหาเมริซา ตอนนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มต้นทักทายอย่างเป็นมิตรเนาะก่อนที่จะเริ่มดราม่าครับเริ่มร้องไห้โฮออกมาเลยเขาเนี่ยพร่ำบอกนะว่าเขาเนี่ยเสียใจมากๆเลยนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เสียใจที่ไม่ได้อยู่ในฐานะคนรักของเมริซ่าอีกแล้ว อย่างไรก็ตามครับโรเบิร์ตก็บอกว่าเขาเนี่ยอยากให้ความรักของเขากับเมริซ่าเนี่ยมันจบลงด้วยดีเป็นความทรงจำดีๆดังนั้นเนี่ยเขาอยากจะขออะไรเมริซ่าสักอย่างหนึ่งได้ไหม คือเขาขอกอดเธอเป็นครั้งสุดท้ายครับเขาอยากจะกอดเมริซ่าอีกสักครั้งแล้วหลังจากนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะไม่มาให้เมริซ่าเห็นหน้าอีกตลอดกาลในตอนนั้นครับเมริซ่าเองเธอก็เห็นใจโรเบิร์ตนะแต่เธอก็รู้สึกไม่ได้ไว้ใจเขาขนาดนั้นอาจจะด้วยภาพตอนที่ถูกเขาทำร้ายเนี่ยมันยังคงชัดเจนอยู่ในจิตใจครับมันก็ทำให้เมริซ่าเธอคิดว่าเอาล่ะเดี๋ยวไปหาก็ได้แต่เธอก็ต้องหาอะไรป้องกันตัวไว้สักหน่อย ในการนัดเจอกันครั้งนั้นครับเมริซ่าก็เลยพกเอาพวกสเปรย์พริกไทยกับเพื่อนๆติดตัวไว้ด้วยใส่กระเป๋าไว้เพื่อกรณีฉุกเฉินเนาะเธอก็ยังสามารถที่จะป้องกันตัวเองได้ ไม่นานนักครับทั้งคู่ก็ไปเจอกันณจุดที่แบบนัดกันไว้เนาะและทันทีที่โรเบิร์ตเห็นหน้าเมริซ่าเนี่ยเขาก็พุ่งตรงเข้ามากอดเธอทันที อย่างไรก็ตามภายใต้อ้อมกอดอันอบอุ่นและเป็นมิตรของยักษ์ใหญ่ตัวนี้มันกลับมีภัยร้ายซุกซ่อนอยู่ โรเบิร์ตแอบถือมีดพับครับซ่อนเอาไว้ในมือ และทันทีที่เขากอดเมริซ่าเนี่ยเขาก็ได้กางใบมีดออกมา ก่อนที่จะหันคมมีดเนี่ย จ้วงแทงครับจ้วงแทงอดีตคนรักของตัวเองแบบไม่ยั้ง กว่า30ครั้งที่คมมีดของโรเบิร์ตเนี่ยมันได้ฝังลงไปในร่างอันบอบบางของเมริซ่า ตอนนั้นต้องบอกว่าเมริซ่าเธอต่อให้เธอจะระวังตัวแล้วเนาะแต่เธอก็ตั้งตัวไม่ทันจริงๆและทำได้เพียงแค่ความพยายามในการป้องกันตัวเองด้วยมือเปล่าครับพร้อมกับกรีดร้องนะครับขอความช่วยเหลืออย่างสุดเสียง แต่สุดท้ายด้วยแรงของผู้หญิงก็ไม่อาจที่จะสู้แรงของผู้ชายตัวใหญ่ได้แถมเขายังมีอาวุธอีกต่างหากเมริซ่าก็เลยล้มลงไปนอนกับพื้นท่ามกลางกองเลือดของตัวเองครับแล้วก็ค่อยๆหมดแรงลง โรเบิร์ตก็เลยหนีออกจากที่เกิดเหตุไปโดยเขาเนี่ยก็เชื่อว่ายังไงซะอีกไม่นานเนี่ยเมริซ่าก็คงจะตายจากโลกนี้ไป และในขณะที่สติของเมริซ่าเองก็กำลังที่จะเลือนลางลงทีละเล็กทีละน้อย เดชะบุญครับในตอนนั้นได้มีเด็กวัยรุ่น2คนเนี่ยบังเอิญมาเห็นเหตุการณ์นั้นพอดีพวกเขาก็เลยรีบโทรไปแจ้งเบอร์ 911 เนาะเบอร์ฉุกเฉินนี่แหละเพื่อเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจมาระงับเหตุมาจับกุมคนร้ายพร้อมกับหน่วยพยาบาลครับมาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บด้วย ไม่นานนักเนี่ยทั้งรถพยาบาลเอ่ยทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเอ่ยเนี่ยก็มาถึงที่เกิดเหตุในเวลาที่รวดเร็วมากๆพวกเขาเนี่ยพบว่าเมริซ่าเนี่ยกำลังหายใจแบบรวยรินมากๆแล้วครับพร้อมกับบาดแผลที่มันสาหัสทั่วทั้งตัว ตอนนั้นได้มีเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินทางการแพทย์คนหนึ่งเนี่ยมาถึงที่เกิดเหตุเนาะแล้วเขาก็รีบพุ่งเข้าไปช่วยเหลือเมลิซ่าอย่างเต็มที่ เขาพยายามที่จะทำทุกอย่างครับเพื่อช่วยเหลือชีวิตของเธอไว้ให้ได้ ก่อนที่ไม่นานเนี่ยก็จะมีการติดต่อเอาเฮลิคอปเตอร์มารับตัวเมลิซ่าไปส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน โชคดีที่เมลิซ่าเนี่ยเธอถูกส่งตัวไปถึงมือคุณหมอได้ทันเวลา แต่ต้องบอกว่าอาการของเธอเนี่ยมันก็สาหัสมากจริงๆครับ อย่างที่บอกไปว่าเธอถูกแทงทั้งหมดเนี่ย32 ครั้งใช่ไหมมีถึง 19 ครั้งครับเพื่อนๆที่มันเป็นการแทงเข้าไปบริเวณศีรษะ ใบหน้า แล้วก็ลำคอ ส่วนอีก 13 ครั้งเนี่ยก็จะเป็นตามมือตามแขนทั้งสองข้าง ซึ่งมันกำลังจะบอกอะไรเรา มันบอกว่าในตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเมลิซ่าเธอพยายามที่จะปกป้องตัวเอง ป้องกันตัวเอง โดยการยกมือขึ้นมากันไว้ครับ แต่ด้วยเหตุการณ์ครั้งนี้มันก็ทำให้กะโหลกศีรษะของเมลิซ่าเนี่ยมีรอยร้าวเนาะดั้งจมูกของเธอเนี่ยหักไปเลย กระดูกกรามนี่ก็ร้าวไปด้วย ฟันของเธอเนี่ยหลายซี่ก็หักไปหมดครับ และที่รุนแรงที่สุดก็คือ เส้นประสาทบนใบหน้าของเธอเนี่ยมันได้รับการกระทบกระเทือนจนเสียหาย และส่งผลให้ใบหน้าซีกขวาของเธอเป็นอัมพาตครับ ในการช่วยเหลือเมลิซ่านั้นครับแพทย์ต้องให้เลือดเธอเนี่ยมากถึง 12 ยูนิตเนาะหรือว่าเทียบเป็น ซีซีก็คือ 600 ซีซีและต้องปั๊มหัวใจเธอขึ้นมา เพราะว่าเมลิซ่าเนี่ยเหมือนเธอหัวใจเธอหยุดเต้นเนี่ยไปถึง 4 ครั้งเลย แม้จะมีโอกาสเพียงน้อยนิดที่เธอจะรอดชีวิตมาได้ แต่ว่าสุดท้ายนี่เพื่อนๆปาฏิหาริย์มันก็มีจริง จากฝีมือแล้วก็แรงกายแรงใจของทีมแพทย์ครับ ประกอบกับความใจสู้ของตัวเธอเองด้วย นั่นก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันผ่านไปได้ด้วยดี เมลิซ่าพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเป็นเวลานานหลายวันครับ จนเธอเนี่ยค่อยๆกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติ แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้มากยิ่งขึ้น แต่เธอก็ไม่เคยที่จะลืมความโกรธแค้นเลยเนาะโกรธแค้นต่อคนร้ายอย่างนายโรเบิร์ต คือมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่ครอบครัวของเธอเนี่ยก็ไปเยี่ยมเมลิซ่า เมลิซ่าเนี่ยก็ได้เขียนลงในกระดาษนะว่า ตายยังอยู่หรือติดคุก ซึ่งนั่นก็หมายถึงสถานภาพของนายโรเบิร์ตคนร้ายที่ก่อกรรมทำเข็ญกับเธอเอาไว้นั่นเองครับ แต่ต้องบอกว่าหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จเนี่ยโรเบิร์ตเนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนครับ เขาหนีกลับไปที่บ้านของตัวเอง เพื่อที่จะพยายามฆ่าตัวตายตาม คือโรเบิร์ตเนี่ยเขากลับไปถึงบ้านเนี่ยเขากินยานอนหลับเข้าไปหลายต่อหลายเม็ดครับ หลังจากนั้นก็ขึ้นรถของตัวเอง แล้วก็เหยียบคันเร่งเนาะพุ่งชนเข้ากับกำแพงอย่างจัง อย่างไรก็ตามสิ่งนี้ไม่ได้ทำให้โรเบิร์ตเนี่ยจากโลกนี้ไปครับเขายังอยู่แต่ว่าเขาไปฟื้นอีกทีหนึ่งที่โรงพยาบาลในสภาพที่แบบถูกมัดไว้กับเตียงแล้วข้างๆเนี่ยก็ไม่ใช่คุณหมอครับแต่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยยืนเฝ้าดูแลเขาอย่างใกล้ชิด หลังจากที่รักษาตัวโรเบิร์ตจนสามารถนำตัวออกจากโรงพยาบาลได้โรเบิร์ตก็ต้องถูกนำตัวมาดำเนินคดีมาพิจารณาคดีในชั้นศาลใช่ไหมครับซึ่งแน่นอนว่าในชั้นศาลเนี่ยโรเบิร์ตเขาไม่มีข้อโต้แย้งใดๆในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยกระทำลงไปคือมันมีทั้งพยานทั้งหลักฐานที่มันชี้ชัดชนิดที่ว่าดิ้นไม่หลุดแน่ๆครับสุดท้ายโรเบิร์ตก็เลยถูกตัดสินให้รับโทษจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีสิทธิ์ขอทัณฑ์บนครับ กลับมาทางด้านเมริซากันบ้างแม้ว่าเธอเนี่ยจะสามารถออกจากโรงพยาบาลได้ในเวลาค่อนข้างแบบอันรวดเร็วเนาะถ้าเทียบกับบาดแผลที่เธอได้รับเนี่ยแต่ต้องบอกว่าเธอก็ต้องกลับมาอยู่ที่บ้านมาใช้เวลาในการฟื้นฟูตัวเองมาทำกายภาพบำบัดอีกสักระยะหนึ่งเลยครับและนอกจากร่างกายแล้วเนี่ยต้องบอกว่าจิตใจของเธอก็เจ็บปวดอยู่ไม่น้อย คือตอนนี้เนี่ยใบหน้าของเธอซีกขวาเป็นอัมพาตใช่ไหมครับแถมตอนนั้นเนี่ยอย่างที่พี่แฮมบอกเนาะเธอถูกแทงที่ศีรษะเยอะมากๆดังนั้นเธอต้องโกนศีรษะเลยครับแบบโกนไม่ให้เหลือผมเลยเพื่อรักษาแผลที่ศีรษะให้มันแบบหายสนิทดีก่อนเนาะส่วนใบหน้าเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยบาดแผลจนแทบจะจำหน้าตัวเองไม่ได้ ตอนนั้นเมริซ่าคือเดิมทีเธอเป็นผู้หญิงที่หน้าตาค่อนข้างดีครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทุกๆครั้งที่เธอส่องกระจกเธอร้องไห้ออกมาทุกครั้ง อย่างไรก็ตามเมริซ่าเธอก็ไม่ได้ยอมแพ้เนาะเธอต่อสู้ในทุกๆวันเธอพยายามจะบอกตัวเองในแง่ดีนะว่าเธอเนี่ยโชคดีมากแค่ไหนนะที่สามารถมีชีวิตรอดมาถึงตอนนี้ได้ ในเวลาต่อมาครับหลังจากที่บาดแผลอะไรมันดีขึ้นแล้วเนี่ยเมริซ่าก็พยายามที่จะเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูใบหน้าของตัวเองไปรักษาแผลต่างๆบนใบหน้าตามร่างกายต่างๆมีไปปลูกฟันด้วยนะครับแบบไปปลูกถ่ายฟันขึ้นมาทดแทนซี่ที่มันหายไปเนาะพร้อมกับมีการไปรับการผ่าตัดกล้ามเนื้อแล้วก็เส้นประสาทบริเวณใบหน้าครับและสุดท้ายก็ทำให้ใบหน้าของเธอเนี่ยมันหายจากการเป็นอัมพาตแม้ว่ามันจะไม่ได้ 100% นะครับเพื่อนๆแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยอย่างน้อยๆมันก็ทำให้เมริซ่าเนี่ยกลับมายิ้มแล้วก็หัวเราะได้อีกครั้งหนึ่ง อย่างไรก็ตามครับต่อให้เธอเนี่ยไปทำให้ใบหน้ากลับมาค่อนข้างสภาพใกล้เคียงกับของเดิมแล้วเนี่ยแต่ว่าในตอนนั้นต้องบอกว่าเมริซ่าเธอหมดความมั่นใจในตัวเองเธอคิดว่าคงแบบไม่มีใครจะมาชอบเธอแล้วแหละคงไม่มีใครสนใจในตัวเธอแล้วและเธอคงต้องใช้ชีวิตเป็นโสดแบบนี้ไปตลอดแน่ๆดังนั้นเมริซ่าก็เลยคิดว่าเอาละไหนๆก็จะไม่มีครอบครัวไม่มีแฟนละดังนั้นเธอขออุทิศตัวเองเนี่ยให้กับการถ่ายทอดเรื่องราวของตัวเธอให้กับผู้อื่นละกันเพื่อสร้างความตระหนักรู้ครับความระมัดระวังตัว ถึงความสัมพันธ์ที่มันเป็นพิษหรือว่า toxic relationship นั่นเอง เมริซาได้ออกไปบรรยายตามสถานที่ต่างๆครับ เพื่อบอกเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้กับผู้คนต่างๆ วันเวลาผ่านไปจนกระทั่งเดือนตุลาคมปี 2012 ตอนนั้นเนี่ยเมริซาได้ไปบรรยายในงานงานหนึ่ง และที่นั่นเธอได้พบกับผู้ชายคนหนึ่งครับ ที่เธอเนี่ยไม่ได้คาดคิดว่าจะเจอเขาอีก ผู้ชายคนนั้นมีชื่อว่าคาเมรอนฮิล คาเมรอนคือใครรู้ไหมครับ ถ้าหากเพื่อนๆจำได้เนาะย้อนกลับไปในวันที่เกิดเหตุเนี่ย ตอนนั้นได้มีเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ฉุกเฉินคนหนึ่งใช่ไหมที่เขาเนี่ยพยายามอย่างสุดความสามารถในการที่จะยื้อชีวิตของเมริซาไว้ และเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ฉุกเฉินคนนั้นแหละครับ ก็คือนายคาเมรอนฮิลคนนี้นี่เอง บังเอิญว่าวันนั้นเนี่ยคาเมรอนเขาได้มาฟังบรรยายของเมริซาพอดีพอดีครับ คือจริงๆไม่ได้มาแค่คาเมรอนนะ แต่เขามาฟังทั้งทีมฉุกเฉินเลยครับเพื่อนๆ คือต้องบอกเลยว่าทุกคนเนี่ยจำได้ครับจำเมริซาได้เป็นอย่างดี พอเมริซาบรรยายเสร็จเนี่ยทุกคนก็เหมือนเข้าไปแนะนำตัวนะครับ แล้วก็บอกเมริซาว่านี่แหละพวกเขาเคยเจอกันมาแล้วนะ วันนั้นที่เกิดเหตุก็เป็นทีมนี้แหละ ที่เข้าไปช่วยเหลือเมริซาแถมคนในทีมทุกคนเนี่ยยังชี้ไปที่นายคาเมรอน บอกว่าคาเมรอนนี่แหละคือคนที่สำคัญที่สุดเลยนะ ที่เขาเนี่ยแบบโอ้โหช่วยเมริซาแบบเอาเป็นเอาตายครับ ลงมือไปปั๊มหัวใจยื้อชีวิตเมริซาอย่างเต็มที่ เมริซารู้แบบนั้นเธอแบบโหกล่าวขอบคุณทั้งคาเมรอนเอง แล้วก็ตัวพนักงานทั้งทีมฉุกเฉินเนี่ยแบบด้วยแบบน้ำตาปิ่มเลยครับ และหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็แยกย้ายกันไป แต่ปรากฏว่าในวันถัดมาเนี่ยคาเมรอนได้ส่งข้อความไปหาเมริซาครับ เขาบอกว่าเขากับคนในทีมเนี่ยอยากจะชวนเมริซามาร่วมรับประทานอาหารค่ำด้วยกันสักหน่อย พวกเขาเนี่ยรู้สึกว่าไหนๆเจอกันแล้วเนี่ยเหมือนโลกเหวี่ยงให้มาเจอกันอีกครั้ง พวกเขาก็เลยถือโอกาสนี้จัดงานเล็กๆที่สถานีดับเพลิงครับ ร่วมกันกับพนักงานฉุกเฉินทุกคนนี่แหละ มาแบบเหมือนร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน มาเป็นเพื่อนกันเนาะ พอฟังแบบนี้มาริซาก็เป็นไงดีใจมากครับ เธอตื่นเต้นมากๆ แล้วก็รีบตอบรับคำเชิญทันทีพอถึงวันนัดหมายเนี่ยเมริซาก็เดินทางไปพร้อมกับคุณแม่ของเธอ แล้วก็ร่วมรับประทานอาหารค่ำกับเหล่าผู้มีพระคุณของเธอ บรรยากาศในวันนั้นต้องบอกว่ามันเต็มไปด้วยความสุข ความอบอุ่น แล้วก็ความประทับใจครับ ให้กับเมริซาเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะกับคาเมรอนครับ คือต้องบอกว่าเมริซาเนี่ยเธอรู้สึกตกหลุมรักคาเมรอนเข้าเต็มๆ ถึงกับหลังเลิกงานเนี่ยพอกลับมาถึงบ้านเนี่ยเมริซาเดินไปสะกิดคุณแม่เลย บอกว่าแม่คะ ผู้ชายคนนี้แหละ ที่จะเป็นแฟนคนถัดไปของหนู เขาคือคนที่หนูอยากจะใช้ชีวิตด้วย จะฝันเฉยๆก็กระไรอยู่ใช่ไหมครับอยากได้ต้องเป็นไงครับอยากได้ต้องลงมือทำครับเพื่อนๆดังนั้นเมริซ่าก็เลยเริ่มที่จะติดต่อไปหาคาเมรอนเรื่อยๆครับหรือว่าภาษาบ้านๆก็คือคอยเตาะแหละครับเตาะไปเรื่อยๆและคาเมรอนก็ใจบางๆด้วยเนาะโดนเตาะบ่อยๆก็เป็นไงครับใจอ่อนไม่นานนักทั้งคู่ก็เลยตกลงคบหากันซะเลยครับกลายเป็นความสัมพันธ์จากเพื่อนเนี่ยก็เลยพัฒนามาเป็นคนรักนั่นเองพวกเขาก็ชวนกันไปออกเดทบ่อยๆครับแล้วก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ดูแลกันและกันดียิ่งยิ่งขึ้นไป และต้องบอกว่าแม้เมริซ่ากับคาเมรอนเนี่ยอายุเอาจริงๆพวกเขาห่างกันถึง17ปีแต่มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาเลยครับอายุมันเป็นเพียงแค่ตัวเลขพวกเขาเนี่ยเข้ากันได้เป็นอย่างดี ในระหว่างนั้นตัวเมริซ่าเองเธอก็ยังคงทำเพื่อสังคมเหมือนเดิมเนาะเธอยังคงไปบรรยายเรื่องราวของเธอต่อไปเป็นคนหลักในการรณรงค์เรื่องราวเกี่ยวกับความรุนแรงภายใต้ความสัมพันธ์ของคนรักและก็คนในครอบครัวต่อไป แต่แล้วครับเหตุการณ์สำคัญก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง คือด้วยผลงานที่เมริซ่าเนี่ยเขาทำให้กับสังคมอย่างเต็มที่เนาะออกไปบรรยายนู่นนี่นั่นก็ทำให้เธอเนี่ยได้รับเกียรติครับได้รับเชิญให้ไปเป็นคนเหมือนขว้างลูกเบสบอลในงานแข่งขันเบสบอลทีมแทมปาเบย์เรสเนาะที่เมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กคือปกติพอเวลามีงานแข่งขันเบสบอลพี่แฮมอาจจะไม่เคยดูแต่ว่าพี่แฮมเคยดูผ่านครับเขาก็จะให้คนที่มีชื่อเสียงหรือว่าคนที่เป็นคนสำคัญเนี่ยทางสังคมเนาะมาเหมือนมาเป็นเกียรติมาทำหน้าที่ในการขว้างลูกเบสบอลเปิดงานอะไรประมาณนี้ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยเมริซาเธอได้รับเกียรตินี้ครับเธอก็มายืนอยู่ที่จุดที่เตรียมจะขว้างลูกเบสบอลใช่ไหมโดยคนที่เอาลูกเบสบอลมาให้เนี่ยก็คือคาเมรอนครับแฟนหนุ่มของเธอคาเมรอนก็เดินเข้ามาเลยแล้วก็เอาลูกเบสบอลไปให้กับเมริซาเนาะเมริซาก็รับลูกเบสบอลนี้ขึ้นมาครับ แต่ปรากฏว่านี่ไม่ใช่ลูกเบสบอลธรรมดาครับเพื่อนๆแต่บนลูกเบสบอลลูกนั้น กลับมีข้อความที่เขียนว่า Will you marry me ครับหรือว่าภาษาไทยก็คือคุณจะแต่งงานกับผมไหมโอ้โหพี่แฮมเล่าไปถึงช็อตนี้ขนลุกเลยครับคาเมรอนในตอนนั้นคุกเข่าลงต่อหน้าเมริซ่าแล้วก็ธารกำนัลทั้งหมดครับพร้อมกับหยิบแหวนเพชรที่เตรียมไว้เนี่ยมามอบให้กับแฟนสาวของเขาแน่นอนว่าคนในโห stadium มันไงครับโหแซวกรี๊ดกราดโหนี่พี่แฮมยังอยากแซวเลยนะครับกรี๊ดกราดด้วยความยินดีไปหมดเลยครับตอนนั้นเมริซ่าเธอกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เนาะพร้อมกับรีบตอบรับคำขอของคาเมรอนอย่างเต็มใจ จากหญิงสาวคนหนึ่งครับเพื่อนๆที่ไม่คิดว่าจะมีใครอยากจะคบหาหรือว่าสนใจเธออีกแล้วจากคนที่เจ็บปวดจากความรักในอดีตเนี่ยจนสุดท้ายความที่เธอไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาครับก็ทำให้เธอเนี่ยกลับมายิ้มได้และก็มีความสุขอีกครั้งหนึ่ง ในที่สุดวันที่ 4 มีนาคมปี 2017 เนี่ยเมริซากับแคเมรอนก็ได้เข้าพิธีวิวาห์ต่อหน้าสักขีพยานมากมายครับ คือในวันงานวันนั้นโหมีทั้งเพื่อน มีทั้งเหล่าครอบครัวของทั้งคู่ เหล่าทีมพนักงานเจ้าหน้าที่แพทย์ฉุกเฉินวันนั้นเนี่ยมากันครบเซตครับ ไม่พอคุณหมอที่รักษาเมริซาเนี่ยที่แบบช่วยกันเย็บแผลช่วยกันทำทุกอย่างเนี่ยมากันในงานหมดเลยครับพี่แฮมจินตนาการแล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบน่าประทับใจแล้วก็อบอุ่นสุดๆไปเลย และเรื่องราวนี้ครับแม้ว่ามันจะมีความเจ็บปวดจะมีความโหดร้ายซ่อนอยู่แต่สุดท้ายก็จบลงอย่าง happy ending ครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆวันนี้พี่แฮมก็นำเรื่องราวที่พี่แฮมรู้สึกว่ามันหลากหลายอรรถรสมากๆเนาะพอตอนที่พี่แฮมแปลคดีนี้เสร็จพี่แฮมก็รู้สึกว่าโอ้โหเป็นเรื่องราวที่อดที่จะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังไม่ได้เป็นหนึ่งในคดีที่พี่แฮมรู้สึกว่าพี่แฮมประทับใจอะครับรู้สึกว่าเล่าไปแล้วก็ขนลุกไปไม่รู้ว่าเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้เพื่อนๆรู้สึกยังไงเนาะถ้าเพื่อนๆรู้สึกยังไงก็ช่วยพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกับพี่แฮมนิดนึงละกันพี่แฮมอยากพูดคุยกับทุกคนจริงๆครับเพื่อนๆที่รู้สึกว่าฟังแล้วรู้สึกดีฟังแล้วมันอาจจะมีแง่มุมมีประโยชน์อะไรเนี่ยอย่าลืมแชร์ไปให้คนอื่นด้วยทุกๆแชร์มีความหมายทุกๆไลค์ก็มีความหมายเช่นเดียวกันกับทุกๆวิวนะครับทุกๆวิวก็มีความหมายพี่แฮมหวังว่าคลิปนี้เนี่ยมันจะเป็นกำลังใจครับจะเป็นพลังให้กับทุกคนแม้ว่าเราจะต้องผ่านเหตุการณ์อะไรที่มันอาจจะไม่ดีเนาะที่มันร้ายๆเรารู้สึกว่าเราอยากจะยอมแพ้ละอย่าเพิ่งยอมแพ้ให้เมริซ่าเนี่ยคนแบบเมริซ่าเนี่ยเป็นพลังเป็นตัวอย่างได้ครับว่าถ้าเราต่อสู้แล้วเนี่ยเชื่อว่ารอยยิ้มจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตอีกแน่นอนพี่แฮมเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้นะครับสำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆก็ดูแลตัวเองดีๆนะพี่แฮมก็รู้สึกว่าวันนี้พี่แฮมเล่าไปก็มีความสุขไปหวังว่าความสุขนี้มันจะแผ่ไปถึงเพื่อนๆด้วยนะครับและเจอกันใหม่โอกาสหน้าพี่แฮมขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนนะเดี๋ยวจะพยายามเคลียร์งานแล้วก็มารีบทำสต็อกเพิ่มเติมให้ได้ดูแลตัวเองดีๆครับสวัสดีครับ